Home Review วันนี้ไหมพามาดูบ้านเดี่ยวหรู rare item หนึ่งในอาณาจักรของ Golden Empire สาทรนะคะ ที่ออกแบบดีไซน์การใช้ชีวิตที่สะดวกสบายที่สุด จากบริษัท เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ โฮม จำกัดมหาชนค่ะ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่คนเราเลือกซื้อบ้านก็คือทำเลที่ตั้งของโครงการค่ะ ซึ่งทำเลที่ตั้งของโครงการ แกรนดิโอ สาทรถือว่าเป็น prime location มาก ๆ เพราะว่าอยู่ใกล้กับศูนย์กลางเมือง ติดถนนใหญ่และเชื่อมต่อทุกการเดินทาง ได้สะดวกสบายมาก ๆ เพราะว่าใกล้กับทางด่วนและรถไฟฟ้าค่ะ ตัวโครงการค่ะอยู่บนถนนกัลปพฤกษ์นะคะ ซึ่งเดินทางสะดวกเชื่อมต่อการเดินทางได้หลากหลายค่ะ จะเดินทางไปเขตศูนย์กลางเศรษฐกิจ CBD อย่างสาทรสีลมสะดวกมากๆนะคะ เพียงแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หรือว่าจะเลือกใช้รถไฟฟ้าก็ได้นะคะ เพื่อเดินทางเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมือง อันนี้สะดวกสบายมากๆนะคะ เพราะว่ามีให้เลือกทั้ง BTS สายสีเขียวสถานีวุฒากาศ อยู่ห่างจากโครงการไปประมาณ 1.5 กิโลเท่านั้นค่ะ หรือว่าจะเลือกใช้ BTS และ MRT สถานีบางหว้าก็สะดวกสบายไม่แพ้กันเลยค่ะ ส่วนใครที่ใช้บริการทางด่วนขับออกจากโครงการไปถนนราชพฤกษ์ใช้ทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกได้เลยค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ครบครันนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแห่งมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Home Pro Lotus Big C แล้วก็ Makro ค่ะ หรือว่าจะช้อปปิ้งห้างใหญ่ๆ เดินตากแอร์เย็นๆ หาอะไรกินให้อร่อยๆนะคะ ก็มีเดอะมอลล์ท่าพระ ไอคอนสยาม และเซ็นทรัลพระราม 3 ค่ะ ส่วนโรงเรียนดังๆ ที่ได้มาตรฐานนะคะ ที่อยู่ใกล้กับโครงการก็จะมีโรงเรียนเลิศหล้ากาญจนาภิเษกโรงเรียนนานาชาติบริติชโคลัมเบียอยู่ใกล้กับโครงการนี้เองค่ะ ส่วนโรงพยาบาลที่ใกล้กับโครงการนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลพญาไท 3 โรงพยาบาลเซนหลุยส์ค่ะ เมื่อมาถึงโครงการ แกรนดิโอ สาทรค่ะ เราก็จะเจอกับ main gate นะคะ มีความหรูหราอลังการ แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์ European นั่นเองนะคะ ซึ่งที่ main gate แห่งนี้ค่ะ ทางบริษัท เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ โฮม จำกัดมหาชน เขาให้ความสำคัญในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยมากๆนะคะ เขามีรปภ.และก็กล้อง CCTV ที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนประตูทางเข้าออกนี่นะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะแบ่งแยกระหว่าง Visitor แล้วก็ Resident นั่นเองค่ะ ถ้าเป็น Resident นะคะ จะเข้าออกด้วยระบบ Key Card Access Control ค่ะ ประตูรั้วก็จะทำการเปิดปิดแบบอัตโนมัติในระยะไกล ลักษณะการทำงานจะคล้ายๆกับ Easy Pass บนทางด่วน ส่วน Visitor ต้องทำการแลกบัตรไว้ที่รปภ.ค่ะ การวางผังของโครงการ แกรนดิโอ สาทรนะคะ เขาได้จัดพื้นที่ส่วนกลางอย่างคลับเฮาส์แล้วก็สวนส่วนกลางเนี่ยไว้โซนด้านหน้าของโครงการ แยกระหว่างโซนพักอาศัยเพื่อความเป็นสัดส่วนนั่นเองค่ะ และบริเวณนี้ที่หมายอยู่นะคะก็คือคลับเฮาส์ในโครงการนั่นเองนะคะ เราเดินตรงเข้ามาข้างในเนี่ยเราจะเจอกับสระว่ายน้ำค่ะสระว่ายน้ำนี้จะอยู่โซนด้านในของคลับเฮาส์นะคะ เขาจะแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยค่ะ ส่วนพื้นที่ของคลับเฮาส์จะเป็นพื้นที่ของฟิตเนส ใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถใช้ fitness room ได้เลยค่ะ cardio ก็ได้ weight training ก็ได้ค่ะ ส่วนสวนส่วนกลางที่นี่นะคะเขาตกแต่งมาในสไตล์อังกฤษค่ะได้แรงบันดาลใจมาจาก Stourhead Garden ของประเทศอังกฤษนะคะก็จะเป็นสวนที่มีความร่มรื่นแล้วสวยงามมากๆนะคะเราจะเห็นธารน้ำได้ยินเสียงน้ำตกค่ะใครที่ชอบแบบพักผ่อนในบรรยากาศสบายๆร่มรื่นหรือว่าอยากจะมาถ่ายรูปเก๋ๆตามมุมต่างๆก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็มีสวนสนุกคาร์นิวัลค่ะรวมถึงสนามพัตต์กอล์ฟนะคะแล้วก็มีสตรีทบาสเกตบอลด้วยต้องบอกเลยนะคะว่าพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ แกรนดิโอ สาทรเนี่ยเขาจัดมาให้ครบแบบอัดแน่นนะคะรองรับทุกกิจกรรมของทุกคนในครอบครัวและทุก generation จริงๆค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะค่าส่วนกลางเพียงแค่38 บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ ที่โครงการ แกรนดิโอ สาทรพัฒนาบนที่ดิน 54 ไร่กว่าๆค่ะเป็นบ้านเดี่ยวหรู 184 ครอบครัวด้วยกันนะคะซึ่งถ้าเทียบกับขนาดของที่ดินแล้วหมายว่ากำลังดีนะคะไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปเหมาะที่จะเป็นโครงการไว้สำหรับอยู่อาศัยค่ะ สำหรับแบบบ้านในโครงการค่ะเขามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะคะเริ่มกันที่แบบแรกชื่อว่าเซียนาค่ะที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 216 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถพร้อมกับ Laundry Room ค่ะส่วนแบบที่ 2 ชื่อว่ามิลาโนนะคะที่ดินเริ่มต้น 60 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 251 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถพร้อมกับ Laundry Room ค่ะส่วนแบบสุดท้ายชื่อว่าลูเซินค่ะที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 69 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 320 ตารางเมตรนะคะฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถพร้อมกับ Laundry Room แล้วก็ห้องแม่บ้านค่ะ ส่วนหลังที่เห็นนี้นะคะวันนี้ใหม่จะพามาดูกับแบบบ้านที่ชื่อว่าลูเซินค่ะเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนะคะสำหรับลูเซินเนี่ยเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่แล้วก็รองรับได้หลาย generation เลยละค่ะการดีไซน์ออกแบบของตัวบ้านในโครงการนี้นะคะเขาออกแบบมาในสไตล์ New Art Deco ค่ะที่จะมีความแตกต่างแต่ว่างดงามในแบบของตัวเองนั่นเองนะคะแฝงไปด้วยความคลาสสิกค่ะที่มีความสวยงามทุกยุคทุกสมัยแต่ว่าเพิ่มนะคะความ modern เข้าไปจึงทำให้ตัวบ้านเนี่ยนะคะเขามีความทันสมัยค่ะ facade ด้านหน้าค่ะจะตกแต่งด้วยหินประดับลายธรรมชาตินะคะมีหลังคาทรงจั่วนะคะที่ไล่ระดับกันทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูมีมิตินะคะนอกจากนี้เนี่ยพวกตามบานหน้าต่างหรือว่าช่องแสงเนี่ยก็จะมีความโค้งมนนะคะของบัวเพื่อทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันมี space ที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะบวกกับมีช่องแสงที่มากทำให้บ้านมีความโปร่งและถ้าเราอยู่ด้านในอะค่ะบรรยากาศก็จะรู้สึกโปร่งได้ถึงความสบายเลยค่ะ และที่เห็นนี้นะคะก็คือโรงจอดรถของแบบบ้านลูเซินค่ะสามารถจอดรถได้ 3 คันนะคะบ้านไหนที่มีรถ SUV รถตู้คันใหญ่ๆนะคะก็สามารถที่จะจอดได้แบบสบายค่ะหรือบ้านไหนที่ใช้รถไฟฟ้านะคะทางโครงการเขาได้เตรียมระบบรองรับการติดตั้ง EV Charger เอาไว้ให้แล้วด้วยนะคะมีห้องเก็บของที่บริเวณโรงจอดรถให้นะคะขนาดใหญ่เอาไว้เก็บพวกบันไดหรือว่าอุปกรณ์ทำสวนก็ได้นะคะด้านข้างค่ะก็จะมีประตูทางเข้าที่เชื่อมจากบริเวณที่จอดรถนะคะส่วนประตูเข้าบ้านหลักของแบบบ้านลูเซินอยู่ด้านนี้ค่ะ เข้ามาด้านในของแบบบ้านลูเซินค่ะ เราก็จะเจอกับความ grand อย่างแรกเลยนะคะ ที่บริเวณโถงรับรองค่ะ ตรงนี้เป็น Double Volume Foyer นะคะ ที่มี Floor to Ceiling สูงถึง 5.7 เมตรด้วยกันค่ะ ส่วนอื่นนะคะของชั้นล่างเนี่ย Floor to Ceiling จะอยู่ที่ 2.8 เมตร และชั้นบนค่ะจะอยู่ที่ 2.9 เมตรนั่นเองนะคะ พื้นที่เราเห็นนะคะ ชั้นล่างเนี่ยโครงการเขาจะให้เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตไซส์ขนาดอยู่ที่ 80 คูณ 80 เซนติเมตรค่ะ ก็จะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ เนื่องจากแบบบ้านลูเซินค่ะ เขาเป็นบ้านหน้ากว้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการวาง layout ภายในบ้านนะคะเขาจะใช้โถงบันไดเป็นเส้นแบ่งนะคะ ระหว่างโซนพักผ่อนที่จะเป็นพื้นที่ของ living แล้วก็ห้องนอนนะคะกับโซน service นะคะที่จะเป็นพื้นที่ของห้องครัวแล้วก็ laundry room นั่นเองค่ะ โซนแรกที่ใหม่จะพามาดูนะคะ ขอพามาดูในฝั่งของโซนพักผ่อนก่อน เริ่มแต่พื้นที่แรกตรงนี้ที่ยืนอยู่นะคะ เป็น living นั่นเองค่ะ space ของเขาค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นในบ้านตัวอย่างโซฟาตัวใหญ่ๆนะทั้งสองฝั่งได้เลย แสงสว่างเข้าด้านข้างค่ะ ตรงนี้มีหน้าต่างเหนือหน้าต่างขึ้นไปจะเป็นช่องแสง ระยะสายตาที่ดูทีวีนะคะ ทีวีแบบว่า 60-70 นิ้วขึ้นไปได้แบบสบายๆเลย แล้วติดกับ living ตรงนี้ใหม่จะพาไปดูห้องนอนที่ 4 ค่ะ ส่วนนี้คือห้องนอนที่ 4 ค่ะ ห้องนี้เหมาะที่จะทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าเป็นห้องหนึ่งเลยที่อยู่ชั้นล่างไม่ต้องขึ้นลงบันไดเนาะ แล้วก็จะสามารถที่จะมองเห็นวิวด้านหน้านะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ค่ะ เปิดออกไปนะคะ เห็นวิวสวนด้านหน้า และที่เหมาะเป็นห้องผู้สูงอายุเพราะว่าเราไม่ต้องเสียสตังค์ในการต่อเติมแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนผนังด้านนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะคะ เปิดระบายอากาศแล้วถัดกันมานะคะ ก็จะเป็นประตูที่เปิดออกไปบริเวณสวนด้านข้างบ้านเนาะส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่วางในห้องนี้ค่ะ ก็เป็นเตียงประมาณ 5 ฟุตนี่คือกำลังดี มี space เหลือนะคะ ไว้สำหรับวางตู้เสื้อผ้าหรือว่าบิวตู้เสื้อผ้าได้เลย ส่วนห้องน้ำนี้นะคะเป็นแบบ Double Access ค่ะ เราสามารถที่จะเข้าออกได้จากห้องนอนที่ 4 แล้วก็บริเวณโถงกลางตรงนี้นะคะ ซึ่งในห้องน้ำเนี่ยค่ะเขาแยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกค่ะ ในบริเวณโซนเปียกก็จะมีหน้าต่างค่ะที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยค่ะ ส่วนห้องนี้ที่เห็นอยู่นี้นะคะ นี่คือห้องอเนกประสงค์ค่ะ จะอยู่ติดกันเลยนะคะ กับห้องน้ำห้องนี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องทำงานเหมือนในบ้านตัวอย่างได้เลยนะคะซึ่งจะมีโซนที่เป็นส่วนตัวมากๆเลยเพราะว่าอยู่ด้านหลังของบ้านค่ะ มีหน้าต่างให้นะคะ1จุดบริเวณนี้นะคะ ห้องนี้ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องทำงานนะคะ ก็สามารถจะทำเป็นห้องฟิตเนสส่วนตัวในบ้าน หรือเป็น home theater ก็ได้ค่ะ และพื้นที่หนึ่งของบ้านนะคะ ที่ใหม่เชื่อว่าหลายคนต้องชื่นชอบแน่นอนเลยค่ะ ก็คือบริเวณนี้นะคะนี่เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบ jet pool นั่นเองนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนการสร้างคลื่นค่ะ ที่เราจะได้ว่ายทวนน้ำนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยกระแสน้ำที่เขาปล่อยออกมานะคะ ก็จะเหมือนกับว่าเราได้นวดตัว เวลาที่เราเหนื่อยล้าจากการทำงานก็สามารถมานั่งแช่น้ำพักผ่อนผ่อนคลาย feel เหมือนสปาเลยค่ะ ส่วนพื้นที่ถัดไปของบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ dining หรือว่าโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งจะอยู่โซนตรงกลางของบ้านเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่โปร่งมากๆเลยนะคะ แสงสว่างที่เราได้นะคะ แล้วก็ความโปร่งของบ้านเนี่ยคือด้านหลังค่ะ เขาจะมีหน้าต่างบานใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้สามารถมองเห็นวิวสวนด้านหลังบ้านนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะจะมองเห็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำส่วนตัวนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นวิวหนึ่งเลยในบ้านที่ใหม่ชอบมากๆนะคะโต๊ะรับประทานอาหารค่ะสามารถวาง 6-8 ที่นั่งได้ แต่ในบ้านตัวอย่างเนี่ยหมายว่า 6 ที่นั่งแบบไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้กำลังดีค่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นฝั่ง service นะคะสำหรับฝั่งนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งเลยคือ ประตูที่เข้าจากบริเวณที่จอดรถอะค่ะ เวลาเราเปิดปิดประตูเนี่ยนะคะ ก็จะมีสัญญาณดังขึ้น อันนี้เนี่ยเรียกว่า magnetic sensor นะคะ ซึ่งเขาติดตั้งให้ทั้งหลัง และที่ใหม่บอกว่าดีอย่างหนึ่งเลยคือ จากประตูโรงจอดรถค่ะ เวลาเราซื้อของต่างๆนะคะ เราก็สามารถเดินตรงเข้าสู่ห้องครัวได้เลยค่ะ สำหรับห้องครัวในแบบบ้านลูเซิร์นนะคะ ใหม่ต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นห้องครัวขนาดใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เป็นห้องครัวแบบโปร่งๆเลยค่ะ 1 เลยคือมีกระจกเข้ามุมให้นะ 2 บริเวณตรงนี้เนี่ยมีหน้าต่างที่เปิดเพื่อระบายอากาศนั่นเองนะคะ ส่วนการดีไซน์ในห้องครัวเนี่ยใหม่บอกเลยว่าเราอาจจะทำลักษณะเป็นครัวตัว U ก็ได้ อาจจะมี island ตรงกลางก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านนะคะ อย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยถือว่าเป็นครัวไซส์ใหญ่ที่ครบครันมากๆ หรือแม้กระทั่งเราจะวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆไว้บริเวณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะอีกอย่างหนึ่งเลยของห้องครัวที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมกับ laundry room ค่ะ โดยส่วนที่ปิดกั้นนะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกสไลด์ที่เป็น UPVC แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะขอเรียกว่าเป็น glass house laundry นั่นเองนะคะ ก็เพราะว่าในห้องนี้เนี่ยนะมันเป็นพื้นที่ไว้สำหรับทำห้องซักรีดต่างๆค่ะ วางพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าได้เลยนะคะ อย่างในบ้านตัวอย่างอะค่ะเราสามารถที่จะบิวเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีพวกชั้นแขวนนะคะ ชั้นราวตากผ้าต่างๆ แบบนี้ได้เลยนะ แล้วเขามีสกายไลท์ให้ด้วยค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะเวลาที่เราอาจจะตากผ้าเนาะหรือว่าบางครั้งซักอบเสร็จแล้วแล้วก็อยากจะแขวนไว้ก่อนที่จะเก็บเนี่ยค่ะเราก็ทำราวแบบนี้ได้เลยแสงสว่างเข้ามาในห้องนี้อย่างทั่วถึงเลยค่ะ โดยที่เวลาฝนตกแดดออกเนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะประตูที่เราเห็นด้านนี้นะคะ คือประตูที่เปิดเชื่อมไปสู่พื้นที่ของ maid นั่นเองก็จะมีห้องนอน maid แล้วก็ห้องน้ำของ maid หมายจะบอกเลยนะว่าโซน service ตรงนี้เขาดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราต้องทำแบบ เรื่องภายในบ้านว่าจะซักผ้าทำกับข้าวต่างๆนะคะที่ต้องให้ maid ดูแลเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เลยจะไม่รบกวนในส่วนของพักผ่อนเลยค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายค่ะของบ้านนะคะ ที่บริเวณชั้น 1 ในโซนของฝั่ง service อะค่ะก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำนี้จะเป็น powder room ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยแล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างเอาไว้ให้ในห้องน้ำด้วยค่ะ ส่วนบันไดนะคะที่จะขึ้นไปที่บริเวณชั้น 2 ค่ะ ก็จะมีความหรูหราแล้วก็โอ่อ่านั่นเองนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงด้วยค่ะ เพราะว่าโครงสร้างบันไดเนี่ยโครงการเขาให้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนั่นเองนะคะ แข็งแรงคงทนขึ้นลงไม่มีเสียงค่ะ ปิดทับนะคะด้วยไม้ยางพาราค่ะ เข้าชุดกันเลยกับราวจับบันไดนะคะ ส่วนราวบันไดนะคะ ก็จะเป็นระแนงเหล็กทาสีน้ำมันนั่นเองค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของแบบบ้านลูเซินค่ะ ที่ชั้น 2 นี่อย่างที่บอกไว้ว่า floor to ceiling อยู่ 2.9 เมตรนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมี walkway ค่ะ ซึ่งจะเป็นทางเดินนะคะ ที่เชื่อมกันระหว่างทั้ง 2 ฝั่งนั่นเองนะคะ โดยบริเวณตรงกลางค่ะของชั้น 2 ถ้าใครที่อยากจะมี chandelier ในบ้านแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดได้นะคะ มุมนี้คือสวยมากๆเลยค่ะ พื้นที่แรกที่จะพามาดูที่ชั้น 2 นะคะ ก็คือพื้นที่อเนกประสงค์บริเวณนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งในมุมนี้ค่ะที่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็นอีกหนึ่ง living ที่บริเวณชั้นบนก็ได้นะคะ เป็นมุมพักผ่อนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะทำเป็นมุมทำงานก็ได้เหมือนกันค่ะ และนี่คือห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของบ้านนะคะ ได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านไปเลยนะคะ และด้วยขนาดใหญ่ของห้อง Master Bedroom จึงสามารถที่จะจัดวางฟังก์ชันต่างๆในห้องนะคะ แล้วก็แบ่งแยกเป็นโซนได้ดีมากๆค่ะ ไม่ขอพามาดูโซนแรกก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือโซนแห่งการพักผ่อนที่แบบเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ความโปร่งนะคะ จากบริเวณประตูกระจกสไลด์ด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะมีระเบียงให้ด้วยนะคะ ก็จะได้ความโปร่งของแสงสว่างที่เข้ามา แล้วก็เหมาะที่จะวางเตียงนอนนั่นเองนะคะ เตียงนอนในห้อง Master Bedroom ของแบบบ้านลูเซินนะคะ วางได้ค่ะ 6 ฟุตได้ หรือจะเป็นเตียงไซส์พิเศษก็ได้เหมือนกันนะ ทีวีติดตั้งไว้บริเวณปลายเตียงก็ได้ค่ะ และเนื่องจากห้องนี้เนี่ยเขามี space ที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ บริเวณนี้นะคะ ที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อไป walk-in closet นะคะไม่บอกก่อนว่าเขาจะมีหน้าต่างนะคะ ให้ 1 จุดด้วยกันบริเวณนี้ค่ะนะเป็นหน้าต่างแบบบานสไลด์นะคะ ตรงกลางนี้พื้นที่เหลือและ space เขากว้างมากอย่างที่บอกไว้นะเราก็อาจจะทำเป็นโซฟาเป็นมุมพักผ่อนนะคะ ดีไซน์แบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะ มีโต๊ะทำงานค่ะ แล้วก็มี island ไว้เก็บพวก accessory เลย อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังของไหมตรงนี้นะคะ เรียกว่าทั้งผนังเลยนะคะ รวมถึงผนังด้านข้างบ้านด้วยนี่นะคะ เราบิวเป็นตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดาน และเป็น walk-in closet แบบได้เราสามารถจุตู้เสื้อผ้าได้เยอะมากๆจริงๆเลยค่ะนะคะ มีพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ไว้สำหรับทำโต๊ะเครื่องแป้งได้ที่ดีเพราะว่าตรงนี้มีหน้าต่างแสงธรรมชาติก็เข้ามาเวลาผู้หญิงเราแต่งหน้าเราก็จะชื่นชอบแสงธรรมชาตินั่นเองนะคะ ติดกันค่ะกับ walk-in closet ก็จะเป็นห้องน้ำในห้อง master bedroom ค่ะ ส่วนในห้องน้ำนี้นะคะเขาก็ให้มาครบครันมากๆเลยนะคะ มี bathtub บริเวณนี้ให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างให้นะคะ2บานด้วยกันเนาะ ตรงนี้ค่ะมีอ่างล้างหน้าแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้นะคะ ถือว่าเป็นห้องน้ำในห้อง master bedroom ที่แบบดีมากๆค่ะ ส่วนพื้นที่อีกปีกหนึ่งของบ้านนะคะ ก็จะเป็นอีก 2 ห้องนอนด้วยกันค่ะสำหรับพื้นที่ชั้น 2 นะคะ โครงการเขาจะให้เป็นพื้น SPC ลายไม้ค่ะ ซึ่งพื้น SPC นี้เขาจะมีความสวยงามนะคะแล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยก็จะเหมือนไม้จริงเลยนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่าย เวลาที่น้ำหกน้ำขังอะไรเงี้ยค่ะ พื้นมันก็จะไม่บวมค่ะ เดี๋ยวไม้จะพาไปดูห้องนอนที่ 3 ซึ่งอยู่โซนด้านหลังของบ้านและได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ สำหรับห้องนอนที่ 3 นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่มีความน่าอยู่แล้วก็สะดวกสบายนะคะ ซึ่งในห้องนอนที่3เนี่ยค่ะเขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยนะคะ ในห้องนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าโครงการเนี่ยเขาให้ความ flexible กับห้องนี้มากๆนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามวิถีชีวิตของแต่ละครอบครัวนะคะ ถือว่าเป็นการรองรับการใช้งานได้ทุกตารางนิ้วในบ้านเลยค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะคะจะอยู่หน้าห้องนอนที่ 2 นั่นเองค่ะ จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ อย่างในบ้านตัวอย่างถ้าบ้านไหนเนี่ยอยากจะมีมุมหิ้งพระ หมายว่ามุมนี้ก็เป็นมุมนึงที่ดีนะคะ เพราะว่าจะได้ความโปร่งคือเขาจะมีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดใครนะคะไม่อยากที่จะทำเป็นมุมหิ้งพระค่ะ ก็อาจจะเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือ เป็นชั้นวางหนังสือ เป็นหนึ่งมุมพักผ่อนภายในบ้านได้เลยค่ะ ห้องสุดท้ายที่พามาดูคือห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งห้อง Master Bedroom ได้เลยนะคะ เพราะว่าได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะหนึ่งอย่างเลยที่เขามีเทคโนโลยีให้ในบ้านนั่นก็คือ Frasers Clean and Cool Air นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีอากาศสะอาด และมีฟิลเตอร์จับสิ่งแปลกปลอมและฝุ่นละออง PM 2.5 นะซึ่งเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็ก ซึ่งโครงการค่ะเขาจะติดให้ไว้ในทุกห้องนอนเลยค่ะซึ่งจะช่วยลดความร้อนนะคะ แล้วก็อากาศเสียภายในบ้านค่ะทำให้ทุกคืนเราเนี่ยนะคะ หลับสบายแล้วก็สดชื่นในทุกๆเช้านั่นเองค่ะมาดูกันดีกว่าว่าในห้องนอนที่ 2 นี้นะคะ เขาแบ่งโซนเป็นยังไงบ้างเนาะอย่างที่บอกไว้ว่าพอได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านนะคะ ก็แบ่งโซนต่างๆ ได้อย่างบริเวณนี้นะคะตรงนี้คือโซนนอนค่ะเตียงนอนนะคะ6ฟุตได้ดีมากๆเลยนะคะบริเวณหัวเตียงนะคะเขาจะมีหน้าต่างให้2ฝั่งด้วยกันเนาะตรงนี้มีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ เพิ่มความโปร่งเข้าไปอีกจุดหนึ่งนะคะของห้องนอนเลยปลายเตียงค่ะสามารถวางแบบชั้นวางทีวีก็ได้ ถ้าไม่อยากมีทีวีในห้องก็เป็นชั้นวางเก๋ๆแบบนี้ก็ได้ โต๊ะข้างเตียงได้ทั้ง2ฝั่ง แล้วถ้าอยากจะมีมุมทำงานในห้องได้เหมือนกันค่ะ ที่บอกว่ามุมทำงานนะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ หรืออาจจะปรับเปลี่ยนให้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งของเราก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็น walk-in closet ค่ะ อย่างที่บอกว่าบิวตู้เสื้อผ้าได้สูงจรดฝ้าเพดานเลย สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากๆ แล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนด้วย ถ้าใครอยากมีความเป็นส่วนตัวนิดนึง ตรงนี้อาจจะหาแบบว่าเป็นกระจกสไลด์นะคะ เป็นฉากกั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ เชื่อมกันกับ walk-in closet ก็จะเป็นห้องน้ำในห้องนอนนั่นเองค่ะ ส่วนห้องน้ำในห้องนอนที่ 2 ค่ะ โครงการเขาก็แยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้นะคะแล้วก็ทำช่องไว้สำหรับแบบวางพวกแชมพูเจลอาบน้ำนะคะ ตรงนี้จะมีช่องแสงรวมถึงหน้าต่างค่ะ ที่ไว้เปิดระบายอากาศในห้องน้ำด้วยค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการ แกรนดิโอ สาทรนะคะ อยู่ที่ 18 ล้านไปจนถึง 25 ล้านบาทค่ะ ใครที่อยากจะได้บ้านเดี่ยวหรูในสไตล์ยุโรเปียนนะคะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะค่ะ ฟังก์ชันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้รองรับการใช้ชีวิตที่หลากหลายของเรานะคะ แล้วตัวโครงการค่ะ ก็อยู่ในอาณาจักรของ Golden Empire สาทรนะคะ ที่ออกแบบดีไซน์มาเพื่อการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายที่สุดนะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวหรู rare item ค่ะ ที่อยู่ในโซนกัลปพฤกษ์แล้วก็ใกล้สาทรนะคะใครก็ตามที่กำลังมองหาบ้านในโซนนี้นะคะวันนี้โครงการ แกรนดิโอ สาทรจากบริษัท เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ โฮม จำกัดมหาชน เป็นอีกหนึ่งโครงการถ้าเรามีโอกาสได้มาดูรับรองว่าจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะคะสำหรับสำนักงานขายค่ะ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นมาขอเยี่ยมชมโครงการได้นะคะ Home Review วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ครั้งหน้าใหม่จะพาไปรีวิวโครงการไหนที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย